แล้ววันนี้บ้านอิ่มสุขเปิดมุมสัตว์เลี้ยงของนางงามระดับโลก บิ๊นท์ สิรีธรที่ยอมรับตรงๆว่าลูกๆขี้อิจฉาขั้นสุด เผยชีวิตไม่เคยปิดกั้นโอกาสเปิดมุมฮีลใจกลายเป็นสังกัดนักปั้น พร้อมย้อนวินาทีคว้ามงประวัติศาสตร์ที่ทำเอาโลกโซเชียลถึงกับชัตดาวน์แต่ที่ช็อกยิ่งกว่าคือเบื้องหลังความสวยของนางงามระดับโลกที่ช่างแต่งหน้าต้องอึ้ง บอกเลยเรื่องราวของเธอคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ บิ๊นท์ สิรีธรนะคะ
ที่เราจำไม่ลืมเลยนะคะ ก็คือมุมที่ได้มง
คือได้ยินจากทีมงานว่าแบบแกดังในไทยมากตอนเนี้ยคือมันเป็นมงแรก
นี่ขนาดยังไม่กลับมา
ใบสุดท้ายเนี่ยเมขลากรรมสูรเนี่ยมันแทนคนที่คุณมีลูกแก้วที่มีค่าอยู่ในมืออยู่แล้ว
กับเมนูพิเศษที่มีชื่อว่า
หมูชาชูตุ๋นซีอิ๊ว
เวิร์กพอยต์ช่อง 23 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ค่ะ ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับหญิงสาวผู้เลอค่ามากๆนะคะ เพราะเธอคือนางเอกมีมงค่ะ และไม่ใช่มงธรรมดาด้วย เป็นมงระดับ international เลยทีเดียวค่ะ ก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเธอกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะ บิ๊นท์ สิรีธรนะคะ
นี่ค่ะมุมความสุขของบิ๊นท์เวลาเนี่ยอย่างวันนี้เรียวมากคือกลับบ้านมาเหนื่อยมากก็จะต้องมานั่งดูลูกๆลูกคนโตอยู่ไหนลูกคนโตอยู่ในนี้ลูกคนกลางลูกคนเล็กเราจะมาดูลูกคนเล็กก่อน เราออกจากกรงแล้วนี่ชื่อโชยุ ชื่อโชยุเขาเป็นสีดำค่ะเป็นฟอร์พัสสีดำน่ารักไหม นี่ ชิมารวยตอนนี้จะอ้อนที่สุดติดคนที่สุดคือเห็นไม่ได้นี่เนี่ย พุงเขาจะแดงๆค่ะ มันจะ กลับมาก็ต้องฝัด
เรียกว่าเป็นมุมอิ่มสุขที่สาวบิ๊นท์มีความสุขสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
โอ้โฮ น่ารักมากเลยทั้งคนทั้งนกเลยนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับน้องบิ๊นท์ สิรีธร ลีอารามวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปอสวัสดีค่ะ
โอ้ แล้วแถมไม่พอนะคะ ฝากรอยรักมาด้วยอยู่ตรงนี้เลย นี่ฝีมือน้อง
มารวยค่ะ
โอ้โฮ
เขาจะอิจฉาพี่ปอคือเวลาเขาเห็นอีกตัวกำลังแบบจุ๊บจุ๊บกับเราอยู่เขาจะมองแล้วเขาก็จะวิ่งวิ่งมากระโดดเลย
อ้าว อา ตายแล้วลูกอิจฉาตายแล้ว ลูกอิจฉานะเนี่ย
ใช่ลูกอิจฉาแล้วตาเขาแบบลายมาก
อุ๊ย อุ๊ย
ตาเขาอย่างเงี้ย
อื้อฮือ
แล้วจับตาดูเราทั้งบ้านเราเดินไปไหนไม่ได้เขาจะมองตลอดค่ะ
โอ๊ ย ก็เลยหลงรักนะ ความน่ารักแสนรู้ของเขา
แต่ก็รัก ใช่แต่กลับไปจะไป
ต้องจัดการนะคะ แต่ไม่รู้ตัวใช่ไหมว่ามีรอยนี้มา
ไม่รู้หนูเพิ่งมาเจ็บตอนแต่งหน้านะว่าพอเห็นแผลปุ๊บเจ็บเลย
อื้อฮื
ไม่รู้เจ็บจริงหรือว่าสมอง
อ แล้วนอกจากน้องมารวยแล้วก็ยังมีมุมอิ่มสุขอีกมากมาย ขอเจาะลึกมุมอิ่มสุขของคนสวยหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่มุมแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือมุมไลฟ์สดนะคะ มีจุดเริ่มต้นยังไงถึงไม่เป็นเจ้าแม่ไลฟ์ค่ะตอนนี้
<laughs> ค่ะ มันจะมีช่วงที่แบบเราอิ่มตัวนิดๆหรือท้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มหามุมที่แบบอยากจะฮีลใจซึ่งเรารู้สึกว่าไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับเราด้วยความที่อีเวนต์สมัยนี้มันไม่ได้แบบชุ่มฉ่ำแบบสมัยก่อนื
ค่ะ อ ม
ดังนั้นเราจะต้องหาพื้นที่ที่เราได้เจอเขา
ค่ะ คอนเทนต์ส่วนใหญ่ของน้องบิ๊นท์คืออะไรคะ
วิถีชีวิตเลยค่ะจริงๆการไลฟ์สดจะต่างจากการทำคอนเทนต์คือเราต้องมีความเป็นตัวเองมากๆจนเขารู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกับเราเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิ่งที่บินภูมิใจคือแบบเวลาบินไลฟ์มา2ปีแล้วอะค่ะบินทำสังกัดนักไลฟ์คนที่เคยอยู่กับบ้านบินนะคะบางส่วนก็ผ่านมาเป็นทีมงานที่ดูแลเด็กๆของเราต่อด้วย
อื ม ค่ะ โอ้โฮ ดูสิ
คือมันอบอุ่นมากสำหรับบินนะคะ
เรียกว่านอกจากจะเป็นนักไลฟ์มืออาชีพแล้วเนี่ย ยังทำให้เราได้เห็นภาพว่าการเปลี่ยนแต่ละช่วงมุมอิ่มสุขของน้องบิ๊นท์เนี่ยค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันมาก
ใช่ค่ะใช่
มุมที่เราจำไม่ลืมเลยนะคะ ก็คือมุมที่ได้มง โอ้โฮ Miss International เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศเลยแล้วหนูสวยมากในวันนั้นนะคะเอาย้อนภาพมาดูก็เห็นแล้วว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โฮ เห็นไหมคะ สวยงาม
ต่างจากตอนนี้เยอะไหมคะ
<chuckles> ไม่นะ ไม่เปลี่ยนนะ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง ตอนเขาประกาศ Miss Thailand
ตอนประกาศเนี่ยคิดถึงว่าคนไทยดูอยู่ไหมด้วยความที่เวทีเนี่ยคนไทยไม่เคยได้คนไทยก็จะไม่ได้ติดตามตอนได้เลยแบบ
ค่ะ
pop up แรกคือแบบอ๋อคนไทยดูอยู่ปะอย่างน้อยมันต้องดูสิอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็แฟนนางงามดูเถอะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาเห็น
โอ้โฮ แล้วพอกระแสมาเปรี้ยงเลย รู้สึกไงบ้างคะตอนนั้น
คือหนูอะไม่ทันได้รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าพอวันที่หนูได้อะค่ะรู้สึกจาก Facebook IG คือ shutdown คือมันเหมือนคนพิมพ์เข้ามาคงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือได้ยินจากทีมงานว่าแบบแกดังในไทยมากตอนเนี้ยคือมันเป็นมงแรก
อ๋อ ค่ะ นี่ขนาดยังไม่กลับมา
ใช่เราไม่ได้บอกว่าคนไทยคือแบบตื่นเต้นมากก็เลยรู้ว่าแวดวงนางงามมันอยู่ในส่วนลึกของคนไทยไปแล้วแหละมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะจริงๆแล้วที่แบบ
อา ใช่ค่ะ
เหมือนทุกคนจะบอกว่าอุ๊ยนางงามเป็นเวทีแบบ beauty standard แต่ในมุมบินอะ ทุกวงการมันมี standard หมดวงการกีฬาคุณจะบอกไม่มี standard หรอแล้วอย่างนั้นเขาจะวัดที่1ที่2ที่ 3ยังไง่
ใช แล้วเราไม่ได้ไปเพราะตัวตนเราเป็นนางงามนะ แต่เราไปในนามของประเทศไทย
ใช่อันนี้ภูมิใจที่สุดในชีวิตค่ะ
เรานำความเป็นไทยไปด้วย แล้วทำสำเร็จด้วยก็คือสุดยอดจริงๆนะคะ
ใช่ ขอบคุณ
เนี่ย
เกลียวกราวต้องเกลียวกราว
ใช่ นั่นคือมุมอิ่มสุขในการทำงาน แต่มุมอิ่มสุขแบบส่วนตัวส่วนตัวแบบที่ใครไม่ค่อยจะได้เห็นนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือมุมในห้องน้ำ น้องบิ๊นอยู่ในห้องน้ำนานมาก
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญน้องบิ๊นบอกว่าล้างหน้านี่นะ เครื่องสำอางต่างๆต้องให้สะอาด ไม่งั้นเดี๋ยวผิวเสียนะ ทุกอย่างภาพรวมเป็นไงบ้าง
อันนี้เขารีวิวมาอย่างนั้นเหรอคะเพราะจริงๆอ่ะหนูเป็นคนรักหน้าสะอาดคนรักหน้าสะอาด
ความเป็นนางงามจริงๆต้องล้างเครื่องสำอางให้สะอาดกริบแต่เป็นนางงามที่แบบว่าแอบโก๊ะๆด้วย
ใช่ค่ะคือแบบบางครั้งอ่ะยิ่งสมัยก่อนจะโดนช่างหน้าบ่นบ่อยมากว่าแกช่วยล้างหน้าให้สะอาดเพื่อสุขอนามัยที่ดีก็ได้
มันไม่สะอาดยังไงอะคะ
คือเวลากรีดอายไลเนอร์ค่ะคือตอนเป็นนางงามจะกรีดหนักมากคือกรีด inner ดังนั้นอะเวลาเช็ดมันจะออกยากมากยิ่งเป็นเครื่องสำอางกันน้ำหนูก็พยายามแล้วแหละแต่ก็รู้สึกว่าเราเต็มที่ในคืนนี้ละ
เอาหมีแพนด้าไปฝากคนอื่นตลอดตอนเช้า
ใช่แล้วก็เต็มที่ในคืนนี้แหละงั้นนอนเลยละกันให้มันเป็นพื้นที่ทำงานของช่างหน้า
พื้นที่ทำงานของช่างหน้าคือแก้ปัญหาเอาเองนะคะแต่สิวผื่นอะไรมันจะมาสิคะคุณ
<laughs> เออตอนนี้ก็สิวขึ้นอยู่นะคะพี่ปอมันเยอะอยู่นะจริงๆแบบทุกคนล้างหน้าให้สะอาดแบบนั้นไม่ดีค่ะจริง
ใช่ไหม ใช่แต่อยู่ในห้องน้ำนานมีอะไรดีอยู่ในนั้น
ๆมันชอบอ่านหนังสือบนชักโครก
อ๋อเอาหนังสือไปอ่านในห้องน้ำ
ใช่แบบบางทีมันแบบมันเป็นมุมแบบเหมือนได้กลิ่นน้ำกลิ่นสบู่แล้วมันแบบมันเป็นมุมฮีลอะไรไม่รู้ว่าเหมือนว่า
ฮะ ตกลงเป็นกลิ่นน้ำกลิ่นสบู่นะ
เหมือนพิธีกรรมอะค่ะคือแบบอ๋อกลิ่นน้ำสบู่แล้วก็มีเสียงจิ้งหรีดแถวบ้านอะไรเงี้ยก็อ่านหนังสือจุดเทียนอะไรเงี้ยค่ะ
เออ โอ๊ยสร้างบรรยากาศ
ใช่มีความแบบติดๆนิดนึงเหมือนกัน
โอ้ยเป็นมุมอิ่มสุขที่ดูแล้วแบบใครจะไปทำตามก็ได้นะไม่ยากนะ
หอมดูหอมใช่ค่ะ
หอมแล้วดูสงบเงียบนะ
<laughs> แต่ก็ต้องรักษากลิ่นดีๆนะ
<laughs> อ่ะนั่นคือมุมในห้องน้ำทีนี้มีอีกหนึ่งมุมที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือมุมเข้าวัดเข้าวามุมทำบุญ
อุ้ยเออเออใช่ใช่เป็นมุมอิ่มสุข
สาวบิ้นเราก็เป็นสายบุญเหมือนกันนะคะ
ค่ะ บินเกิดมาบินจำได้ว่าบินไปหลวงพ่อโสธรทุกปีจนถึงปัจจุบันนะคะก็คือ30ปีอ่ะคืออยู่กับหลวงพ่อโสธร
อืม ค่ะ อืม
มันก็อาจจะแบบเหมือนติดมาจากการกระทำของที่บ้านอะไรเงี้ย
อา
แล้วเด็กๆอ่ะก็รู้สึกว่าไม่ชอบขี้เกียจไปวัดโสธรร้อนจังเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอแบบเริ่มเรียนเภสัชแล้วมันเครียดความเครียดมันแบบเยอะ
เรียนหนักนะ
ใช่ค่ะเรารู้สึกว่าการเข้าวัดได้กลายเป็นการพักผ่อนเป็นมุมอิ่มสุขจริงๆแค่ได้แบบ
โอ้ยดีจัง
เข้าแบบโบสถ์เห็นพระใหญ่ๆเห็นแบบความวิจิตรของกำแพงวัด
คือทำให้จิตของเราแบบสงบนิ่งสว่าง
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เตรียมจะมาถามอะไรอาจารย์พรหมยานคะ
ตอนนี้บินเพิ่งเริ่มธุรกิจได้6เดือนค่ะเป็นสังกัดนักไลฟ์ที่ชื่อว่าบินโตเฮาส์ใน TikTok อยากรู้ว่าไพ่อะอยากจะแนะนำอะไรบินแบบให้เปิดกว้างเลยให้ไพ่แนะนำหน่อยว่าควรระวังอะไรไหมควรเดินทางไปเส้นทางไหนหรือว่ามันจะดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อา ง่ายๆคือเช็คดวงนั่นเองโดยพรหมยานศาสตร์นะคะ
เช็คเช็ค ค่ะ
อดใจรอสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมกับผลการดูดวงสาวบิ๊นของเรานะคะเดี๋ยวกลับมากับบ้านอิ่มสุขค่ะ ถ้าจะให้น้องบิ๊นท์ตัดสินใจทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิต
อืม
เป็นไงล่ะคราวนี้ยากพอๆกันนะคะ
บ้านอิ่มสุข ช่วง คุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เย้
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของน้องบิ๊นท์ที่อยากจะทราบดวงของตัวเองนะคะผ่านไพ่พรหมญาณพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะพร้อม
พบกับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปอครับคุณบิ๊นท์ สิรีธรนะครับแล้วก็ผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์ค่ะน้องบิ๊นขอช่วยเช็คดวงหน่อยค่ะช่วยจับไพ่ให้หน่อยนะคะ
จากวันที่ปีเกิดนะครับถือว่าเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนแล้วก็รู้จักการทำมาหากินที่มุ่งมั่นตั้งใจพอสมควรเลยนะครับคราวนี้พอถามถึงอาชีพใหม่ที่จะทำในเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์หรือการไลฟ์เนี่ยลองดูนะครับว่าไพ่จะแนะนำคุณว่าอย่างไรนะครับคุณบิ๊นท์นะครับ ไพ่ใบแรกนะครับที่ขึ้นมานะครับจะเป็นไพ่เท้าพัตรสงานนี้ต้องบอกว่าได้แบบไม่ได้ตั้งใจได้แบบฟลุกๆแต่ไพ่พระศิวะเนี่ยกับไพ่เมขลากรมสูรเนี่ยใจเราเหมือนกังวลว่ามันจะทำได้ไหมมันจะไม่ใช่ทางของเราหรือเปล่าหรือจะทำได้เต็มที่ตามที่เขาคาดหวังหรือเปล่าตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขาไว้ใจเราเนี่ยมอบหมายงานให้ทำคราวนี้ใบสุดท้ายเนี่ยเมขลากรมสูรเนี่ยมันแทนคนที่คุณมีลูกแก้วที่มีค่าอยู่ในมืออยู่แล้วและบ่งบอกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ด้วยนะฮะฉะนั้นก็จะตอบง่ายๆว่าถ้างานนี้ได้มาแบบฟลุกๆมีคนหยิบยื่นให้และไม่มั่นใจคำตอบคือคุณทำได้ครับและขอให้ตั้งใจทำเพราะจากวันเดือนปีเกิดนั้นถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจสุดท้ายจะทำแล้วสำเร็จครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณนะคะโห
อย่างน้อยเป็นแนวทางแล้วค่ะเนี่ย
ใช่ฟังแล้วก็รู้สึกโอเคนะคะจะได้แบบไปต่อถูก
เราก็จะได้ปรับแผนถูกด้วยบางทีเรื่องการดูดวงก็เหมือนกับเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งนะคะเรา
มันทำให้เราสบายใจสักหน่อยได้อะไรเงี้ย
ใช่ ก็ยังไงเราก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะเอาละค่ะจากเรื่องของความเชื่อเราจะไปต่อกันที่เล่นเกมสะท้อนตัวตน
ใช่ค่ะใช่ใช่ สะท้อนแบบไหนคะ
อ้าวก็คือพอเราถามปุ๊บน้องบิ๊นตอบปั๊บตัวจริงเป็นแบบนี้เหรอ
ได้ได้หนูชอบนะเหมือนคำถามนางงาม
พร้อม พร้อมเปิดเผยอยู่แล้วอุ้ยถามนางงามมาต้องยากหน่อยนะคะ
เอ้ยเลยเหรอ
ไปกันเลยนะคะในเลือกออกเลือกเข้าอินเอาสร้างสุขค่ะ
ไปค่ะ
ว้าวว้าวตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะคะสาวบิ๊นอยากเห็น skill การตอบคำถามนางงามแบบสดๆกันแล้วแอบกระซิบว่าสมมงสุดๆไปเลยแหละค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะกับเลือกออกก่อนค่ะเลือกออกหมายถึงถ้าจะให้น้องบิ๊นตัดสินใจทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิตจะเลือกทิ้งอะไรนะคะระหว่างมงกุฎ
อืม
Miss International กับโล่รางวัลจากการไลฟ์ค่ะ เป็นไงล่ะคราวนี้ยากพอๆกันนะคะกว่าจะได้ทั้งสองสิ่งนี้มา
โล่รางวัลจากการไลฟ์ค่ะโล่รางวัลจากการไลฟ์ค่ะ
ตัดใจแบบรวดเร็วมากเพราะมงนั้นต้องอยู่คู่กับเรา
ใช่ คือจริงๆเลือกยากแต่บินรู้สึกว่าการไลฟ์คุณค่ามันคือการที่เราได้เจอคนของเราทุกวัน
แต่ได้โล่เลยนะ
มันแค่เป็นรูปธรรมให้เราชื่นใจแต่ว่าจริงๆถ้าไม่มีคุณค่ามันก็อยู่ที่คนดูอยู่ดี
เอาแล้วมงกุฎล่ะคะก็มีความหมายเดียวกัน
มงกุฎนี้มันเป็นความภูมิใจของพ่อแม่นะคะ
อ๋อมันมีคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเกี่ยวด้วย
เรา save ให้ครอบครัวด้วยใช่แต่ว่าถ้าถามบินนะทั้งสองอย่างก็ละได้มันอยู่ที่อยู่ในใจเราหมดแล้วอะไร
อ๋อ โอ้ไม่ยึดติดสมกับปฏิบัติธรรมมา
ไม่ยึดติด
นั่นคือเลือกออกตอนนี้เลือกเข้าเลือกเข้าได้เข้ามาแล้ว
อุ๊ย โอเคค่ะ
อันนี้ได้เข้ามาแล้วนะคะถ้าจะให้น้องบิ๊นท์เลือกทำกิจกรรมเพื่อน้องๆหนูๆเยาวชนตัวเล็กๆนางงามกับเด็กคู่กันนะคะคู่กันอาจจะเลือกทำอะไรให้กับน้องๆนะคะระหว่างทำอาหารให้กินแบบอิ่มอร่อยเลยนะคะมีโภชนาการแบบครบถ้วนนะคะกับสอนหนังสือน้องๆค่ะนี
อืมใช่ใช่ค่ะ อืม ครบถ้วน อื่ มสอนหนังสือให้น้องที่อยู่บนดอยค่ะ
เหตุผลคือ
มัน long lasting มันแบบมันอยู่ไปได้นานกว่าความรู้อะค่ะมันทำให้เด็กสามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้บางคำสอนของเราอะมันอาจจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตและทำให้เขากลายเป็นคนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ในประเทศเราก็ได้ แต่ทำอาหารไม่ใช่ไม่ดีนะคะดีแต่ว่ามันคือหนึ่งมื้อแล้วมันจบไปมันไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้เขาแต่คำสอนหรือว่าความรู้อะบินเชื่อว่ามันจะไกด์เด็กเราให้แบบโตไปทั่วโลกดังไปทั่วโลกเลยอะอืม
อ๋อ ค่ะ เหมือนที่พี่บิ๊นท์เป็นในวันนี้ด้วยนะคะเพราะชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอค่ะ
อืม ค่ะ
สุดยอด
ตอบ
สวยสมมง
ตอบรอดไหมคะเนี่ย
เลยค่ะนะคะและจะสมมงขึ้นไปอีกถ้าคุณไปห้องครัวค่ะ
อุ๊ย
ไปกินหรูหลักร้อยค่ะ
เจอแน่
ลงมือนะแม่ศรีเรือนไม่ค่ะคุณต้องทำคุณต้องทำเสน่ห์ปลายจวักนะคะเตรียม
กินนะคะอ๋ออ๋อทำโอเค อ๋ออ๋อหนูข้ามไปกินละ
ไว้ให้เป็นเมนูพิเศษมากๆค่ะ
อะไรนะ
นั่นก็คือหมูชาชูตุ๋นซีอิ๊วค่ะเป็นไงโอ้ปรบมือรัว
หมด หมดแน่
ปรบมือรัวกินหมดแน่แต่ก่อนอื่นต้องทำก่อนจ้าลงมือทำเองนะคะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ ครั้งแรก
ครั้งแรกด้วยที่บ้านอิ่มสุขไปตามเชียร์ช่วงหน้านะคะในช่วงกินหรูหลักร้อยนะบ้านอิ่มสุขฝีมือของน้องบิ๊นท์ค่ะ
จะเป็นยังไงเนี่ย
และก่อนที่เราจะไปดูนางงามเข้าครัว วันนี้บ้านอิ่มสุขมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากค่ะ อัปเดตความเข้มข้นกับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 9 ที่ตอนนี้ผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศทั้ง 26 คนกำลังลุยภารกิจเพื่อพัฒนาทดสอบและพิสูจน์ตัวเองอย่างดุเดือด ณ สวนนงนุชพัทยา งานนี้ไม่เพียงแค่สนุกแต่ยังได้พัฒนาทักษะทั้ง 5 ด้าน ทั้งการศึกษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม กีฬา และสิ่งแวดล้อม และอีกหนึ่งโจทย์สุดท้าทายกับการสร้างสรรค์ผลงานสื่อรณรงค์ต่อต้านการพนัน ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ความสำคัญและเน้นย้ำมาตลอดการแข่งขันในทุกซีซั่นที่ผ่านมา นอกจากนี้ผู้เข้าแข่งขันยังได้เรียนรู้กับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการร้อง ต้น แสดงและพิธีกร เพื่อช่วยให้ปลดล็อกศักยภาพแบบจัดเต็มอีกด้วย ท่านผู้ชมสามารถให้กำลังใจติดตามบรรยากาศสดๆ มันๆ และเชียร์น้องๆ ผู้เข้าแข่งขันได้ตั้งแต่วันนี้ทาง Facebook Fanpage คิดใสไทยแลนด์
เดี๋ยวเราจะไปแบบเดิน full turn รอกันดีไหมคะพี่ปอ
<laughs> หรือจะไปนั่งหรือจะไปนอนรอหรืออะไรก็ได้ แต่ต้องแบบรอแบบสวยๆนะคะ
กลับมาหน้าเด้งกว่าเดิม
บ้านอิ่มสุข ช่วง กินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับสาวบิ๊นท์ สิรีธร โอ้โห เขาเรียกว่ามงขาดไม่ได้ต้องมีมงนะคะ
เขินอยู่ค่ะเมื่อกี้
สวมมงเข้ากินหรูหลักร้อยกับเมนูพิเศษที่มีชื่อว่า
หมูชาชูตุ๋นซีอิ๊ว
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
โอ้โห เปิดตัวมาแบบสดใสน่ารักสมมงจริง ๆ เลยนะคะ สาวบิ๊นท์ อยากรู้แล้วว่านางงามคนนี้จะมาโชว์เสน่ห์ปลายจวักเนรมิตเมนูหมูตุ๋นออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร ตามไปจดสูตรกันได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกเลยค่ะ
จ้าแดงพรั่งพร้อม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเพราะเป็นครั้งแรกที่จะทำหมูชาชูนะคะอ่ะพูดถึงหมูก็ต้องนี่เลยค่ะโชว์เลย
ใช่ค่ะ อ
นี่คือหีมูสามชั้น
ใช
ที่เป็น่ทรงนี้ได้ก็เพราะว่าเรานำหมูสามชั้นมาม้วนม้วนม้วนแล้วก็ใช้เชือกผูกเป็น
ปล้องๆแบบนี้เลยค่ะ
ถูกต้องค่ะเอาละหมูพร้อม เราจะเริ่มกระบวนการกันเลยนะคะคุณขาเอาเปิดเตานะคะคุณขาเปิดเตา
มาค่ะเดี๋ยวไปเปิดต่อ
แล้วเดี๋ยวเทน้ำดื่มคุณภาพตราสถานีรักโลก
อืม
ลงไปนะคะ
เคล็ดลับความอร่อยนะคะเนี่ย
รับความอร่อยนะคะ เพราะว่าน้ำดื่มคุณภาพต้องตราสถานีรักโลกที่มีพี่แซคอยู่ตรงนี้
เออ
360 องศานะคะ ใส่ไปประมาณ 3 ขวดค่ะ จากนั้นน้องบิ๊นท์ก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ต่อด้วยอบเชยป๊วยกั๊กแล้วก็ใบกระวานด้วยค่ะ
อุ้ยอันนี้หอมน่าดูเลยค่ะ
ใช่แล้วสวยๆ นางงามทำกินหรูหลักร้อยค่ะวันนี้ทุกอย่างต้องงามนะจ๊ะแก่นแก้ว
แล้วจริงๆตัวจริงเป็นยังไงคะตัวจริงแบบ
โอ้ยตายแล้วแก่นมากนะคะสาวน้อยของเรา จากนั้นก็ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ
อืมหุยหอมๆทั้งนั้นเลยค่ะ
และผงพะโล้1ช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำตาลกรวดอีก1ก้อน
อืม
แล้วก็พริกไทยป่นอีก1ช้อนโต๊ะ
1ช้อนโต๊ะ
ตวงไว้แล้วเทเลย และซีอิ๊วดำอีก4ช้อนโต๊ะค่ะ
โอเคค่ะไป
ตวงไว้แล้ว จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เห็ดหอมที่เราแช่ไว้ในชามแบบนี้ค่ะ เทลงไปเลยพร้อมน้ำเลยนะคะ
โหยมาหอมน่าดูเลยนะคะเนี่ย
เอาล่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ
โอเคค่ะจุ่มลงไปนะแบบนี้
เอาล่ะ พอหมูลงไปเรียบร้อยก็ได้เวลาปรุงรสชาติความอร่อยแล้วค่ะคุณขาด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวขวดนี้เลย
อืมอันนี้เคล็ดลับความอร่อยของจริง
ใช่แล้ว ตั้งแต่น้องบิ๊นเป็นเด็ก
ต้องเจอค่ะต้องเห็นเขา
เกิดมาเห็นเลยนะคะ อยู่ในครัวเรือนยาวนานกว่า 40 ปี อยู่คู่กับครัวไทยนะคะ ที่สำคัญปรุงอะไรก็อร่อยอร่อยต้องซอสหอยนางรมตราแม่ครัวขวดนี้เลยค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ เราจะใช้ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ
โอเคค่ะ
จากนั้นก็เติมซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
โอ้โห เออ
เพิ่มความกลมกล่อมหอมอร่อยสุดๆไปเลยนะคะ ใช้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ
4ช้อนโต๊ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคะ ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองค่ะ
อ่า
ขวดนี้มีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัวเลยนะคะ เติมลงไปอีกประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ
3ช้อนโต๊ะแต่ตอนนี้กลิ่นเริ่มออกแล้ว
กลิ่นหอมมาก
หอมมาก
เอาล่ะเรียบร้อยครบถ้วน ตอนนี้รออย่างเดียวคุณขา เพราะว่าจะต้องตุ๋น
ใช่
1 ชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปแบบเดินฟูลเทิร์นรอกันดีไหมคะพี่ปอ
<laughs> หรือจะไปนั่งหรือจะไปนอนรอหรืออะไรก็ได้ แต่ต้องแบบรอแบบสวยๆนะคะ
อ่ากลับมาหน้าเด้งกว่าเดิม เย
เอาละค่ะ สุดยอดสุดยอดเรียบร้อยแล้ว
้ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
น่ากินมาก
เป็นไงคะฝีมือหนูได้ไหม
สุดยอดจริงๆค่ะ เขาเรียกว่าสมมงเลยนะคะ และแล้วก็ได้เวลาจัดจานหรูกันเลย
ไปกันค่ะ
ตักขึ้นบนเขียงเลย เอาละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะจัดการน้องหมูเนี่ยด้วยการใช้กรรไกรตัดเชือกที่ผูกไว้ก่อนนะคะ
มา
ใช่แล้วค่ะ เพียงแค่เราใช้กรรไกรนำมาตัดเชือกที่มัดไว้ ตัดออกให้หมดทั้งสองชิ้น แล้วนำเชือกออก จากนั้นก็นำมีดมาหั่นเป็นชิ้นตามต้องการ และเมื่อได้ครบแล้วก็นำลงจัดจานได้เลยค่ะ
ปิดท้ายผักชีนิดนึง
ด้วยการโรยผักชี
โอ้สวยงาม
น่ารักนะคะ
น่ารักมากและนี่คือฝีมือในการตกแต่งจานหรูเลยนะคะ กินหรูหลักร้อยในวันนี้
ใช่
หมูชาชูตุ๋นซีอิ๊วฝีมือของน้องบิ๊นท์ค่ะ
หอมมากขอบคุณนะคะสนุกมากเลยวันนี้
ว้าวว้าวว้าวช่างเป็นเมนูที่น่ารับประทานจริง ๆ เลยนะคะ สาวบิ๊นท์ หมูสามชั้นนุ่มละลายในปาก ตุ๋นกับซีอิ๊วรสเข้มข้นสุดกลมกล่อมบอกได้เลยคำเดียวว่าลงตัวเวอร์ และที่สำคัญ จานนี้อร่อยด้วยเงินแค่หลักร้อยเองนะคะ
เตรียมพร้อมนะคะ
หิว
ที่สำคัญหมูชาชูของน้องบิ๊นท์นั้นเสิร์ฟพร้อมกับผักย่างด้วย นี
น่าทานมาก
่ พร้อมสมบูรณ์แบบชิมเลยค่ะ
ไปค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ปอก่อนพี่ปอเอาเห็ดด้วยไหม
ด้วยอันหนึ่ง
เนาะ เราต้องกิน ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง
ได้ค่ะคุณเภสัชค่ะ ได้ค่ะ
มันน่ากินมาก อ๋อ เนื้อหมูคือจุยซี่มากแบบมัน่ฉ่ำอ่ะมันกัดไปตรงไหนมันก็เหมือนมีน้ำซอสออกมา
ใช ละลายในปากด้วยนะคะเนื้อหมู
ใช่มันแบบนุ่มคือกินแล้วเพลินมากค่ะบวกกับแบบผักย่างที่มาแบบเขาเรียกว่าตัดรสกันพอดีอร่อยมากน้ำซอสนะคะกลมกล่อมมากคือรสชาติมันเค็มๆปนหวานๆมันไม่รสจัดเกินไปมันกลมกล่อมแบบอยากซดน้ำไปเรื่อยๆเลยอะ
ค่ะ ที่สุดนะคะ สรุปก็คือ
อร่อยมาก
สุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง มีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว เพราะตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไท
เย
ย
้
สุดยอดจริงๆค่ะ ทำง่ายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะหนูว่ามันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับแบบคนมือใหม่ก็ยังทำได้เลย
น้องบิ๊นทำได้ ท่านผู้ชมก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ไปดูสูตรย้อนหลังกันเลยนะคะ ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ เอาล่ะ วันนี้น้องบิ๊นมาบ้านอิ่มสุขทั้งที ฝากผลงานกันหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากผลงานบิ๊นด้วยนะคะหลักๆตอนนี้บิ๊นอยู่ในโลกออนไลน์ซะเยอะค่ะไปติดตามบิ๊นได้ที่ TikTok บิ๊นสิรีธรนะคะหรือใน TikTok เขาจะเรียกกันว่าบินโตก็ไปติดตามในนั้นได้เลยหรือใครอยากเป็นนักไลฟ์ก็พบกันในบินโตเฮาส์ได้นะคะแล้วก็ละครซีรีส์เดี๋ยวพบกันแน่นอนปลายปีนี้ค่ะ
โอ้โห คนอะไรจะเก่งขนาดนี้นะคะ งานเพียบเลยนะคะ ตามติดให้กำลังใจน้องบิ๊นของเราผู้เป็นแบบอย่างที่ดีงามให้กับสังคมไทยที่เราภาคภูมิใจอย่างยิ่งวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่ปอนะคะ
แล้วมาเยี่ยมบ้านอิ่มสุขอีกนะคะ
โอ้ยินดีมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชม ทุกๆวันศุกร์ 14:45 น.ทาง Workpoint ช่อง 23 ค่ะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในบ้านอิ่มสุขสวัสดีค่ะ
บ้านอิ่มสุขสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด